บ้านเจ้าภาพอยู่ หิม
งานบ่แม่นงานในงานวัดบ่แม่นงาน
หม่องรถตู้แล่นอยู่นี่พี่น้อง
แต่งานวัดมันก็ถือว่ามือบัม
บุญบัง
เบิ่งฟรีสอดแจ้งนะครับ
มีติ่งๆอยู่แม่นบ่
แต่อยู่กลางไฮ่นาโอ้แต่ลำบากโฮมใหม่ก็บ่มีบัดนี้
ตีสองเก็บของ มื้ออื่นเดินทางไกลกุสุมาน ครัวเก็บตั้งแต่หกทุ่มไป
ตัวกินข้าวสามทุ่มนี่เก็บแล้ว
เฮ้ยกดเก็บสี่โมงแลง สี่โมงแลง
สี่โมงแลงก็เก็บแล้ว
สี่โมงแลงเก็บเลย
จักหน่อยก็แข็งแล้วนี่
โอเค
คนลงมากันยกขึ้นเลยสี่โมง
เออ ทันก็ทันบ่ทันก็แล้วไป
เออติดแก๊สติดแก๊สท่านก็ได้เฮ็ดติดแก๊สท่านเอาขึ้นเลยสี่โมง
เขาจะ
ฮะ
อันนี้เก็บเร็วหนึ่งเขาจะดังเขา
เออคือสิละ
กำหนดก็สี่โมงเลย
เออก็รู้
ติดแก๊สท่านก็ท่านติดแก๊ส
ทีนี้แล้วพูดแล้วเลยไปบัดไปฝากบ้านทาแร่ไปกุสุมานอย่างบุเนี่ย อำเภอกุสุมาน
พ่อใหญ่เปาแม่นเจ้าภาพเอามาให้เฮาบ่นั่นน่ะ
บ่แม่น
แม่นจังได๋ซื้อกิ่งนิ่งมาเนี่ย นั่นน่ะ บอกเพิ่นเอามาลงพี่พ่อใหญ่เปา
บ่ยกมือเสยเขากลัวกันอ่ะ
คนลงพันหาค่ะคนไรคนลง น้ำเคียงงาสิบถุง ว่านี่เห็นกระปูกันอยู่วัดยังไงเรื่องต้น
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทางต่างประเทศ ทางฝั่งซ้ายสำบายดีน้ำเด้อ เมื่อนี้ครับอยู่งานบุญแจกข้าว บ้านหนองปลือตำบล บัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่ โคราชครับเบิงฟรีพี่น้องเอ้ยเบิงสนามบรรจุคนได้หนึ่งแสน มาก่อนนั่งหน้ามาซานั่งหลังบ่มาก็บ่ได้ม่วนมื้อนี้ เบิ่งฮ้อนฮ้อน ฮ้อนบ่จ้าสุดยอดเลยพี่น้องเหมือนอยู่ดาวอังคารเลยครับ ไฮหน้าก็มีแต่บวกควาย โอ้ย
ไปให้กลางรู้
ดึงไปพุ่นตัว
โอ้ไปทั้งเราแล้วโอ้ยยับ
ลงแล้วบ่ต้องยับแล้ว
วันนี้ ยับไปพรุ่งนี้เยอะแบบ
อืม
อยู่ในอยู่นอกตัว ในบ่ดิ
ว่าอยู่ไหนไหนไหนผลล่ะ
ยับไปพุ่นตัว
มันเห็นไม่ยังไงหรอกมันคนเบิ่งเต็มนี่รถ
เจ็บไม่ดีแล้ว
เบิ่งฟรีการเบิ่งกว่า
เพิ่งเอาไปมื้อนั้นเดี๋ยวไปงานฝรั่ง
สวัสดีแม่พุทธาครับแม่เอบัวเรียนครับ
มันกูเข้ม
ฮ้อนบอฮ้อนครับแม่สุวรรณาครับ
ใส่แมสประแดงเลย
แม่สมจิตแม่สุพิน แม่บัวผันครับไอไส้สุรศักดิ์พี่มวยยุ้ยด้วยนะครับ
ไปก่อนอยู่ รถทางร้านถ้าได้มาอยู่รถทางร้านก็จอดหาครับ
วันนี้อยู่ที่บ้านหนองปลือตำบลบัวใหญ่ อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ข้ามทางรู้สึกว่าข้ามข้ามทางรถไฟมากพี่น้อง นะครับมาก่อนนางหนามาซานางหลังเด้อ สวัสดีแม่เกศลินแม่ชลัมพรด้วยนะครับสาวรักจริงด้วยนะครับคุณยาย่า ฮอดแล้ว
อืม
มื้อนี้เฮ็ดครัวมือเดียวพร้อมอยู่กลางไร่นา มีคนปูสาดยั่งยั่งครับบ่มีผู้ใดกะ บ่มีผู้ใดมาท่านปูอยู่แม่เนาะสนามมันกว้างบักคักเลยกว้างกว้างนะครับแต่ห้องน้ำบ่มีเด้อมื้อนี้นะครับ
เดี๋ยวคนมาเนาะ
หม่องจอดรถก็บ่มี
เอาดิบเขากิน
พ่อลงนี่นี่นี่ข้างเครื่องปั่นไฟนี่
เอาดิบเออเราให้เขาเห็น
สวัสดีบอนนสวัสดีครับ สวัสดีแม่วัชรีครับเฮ็ดครัวผู้เดียวครับมื้อนี้
มารถเครื่องปั้นเหรอครับ
ผู้ใดน้อว่าสิบอก มาเฮ็ดกับข้าวซอย
อย่าไปที่นี้จะเข้าปัน
นั่นนะพ่อนะ